ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง แม่ร้อยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอบอ เพ้อก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที เสียงปืนลาปัง ตื่นผวังคำหัวอก คว้าเอ็มสิบหกลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คำหลวงพ่อองค์น้อยพร้อมสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย เสียงปืนลาปัง ตื่นผวังคำหัวอก คว้าเอ็มสิบหกลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คำหลวงพ่อองค์น้อยพร้อมสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย
คือเวลาต่อเข้าทีวีให้กดปุ่มนี้ เอ เอ็กซ์ นะเวลาเชื่อมต่อบลูทูธนากาชิให้กดปุ่มนี้เข้าไป
อืมอืม
เนี่ยอย่างนี้เลย เนี่ย
มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ตัวเดียวกันเลยฮะต่อเข้าไปข้างหลังทีวี เปิดทีวี เสียบเข้าไปได้เลยฮะข้างหลังทีวีมีรู ลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
ราชบุรีค่ะ
อ๋อราชบุรีเลย
ดำเนินสะดวก
มันสะดวกใกล้ๆนี่เอง
อย่าต้อยคนเพชรบุรี
ดูเฮียต้อยเป็นประจำเลยเนี่ย
แล้ว ดูแล้วแฟนไม่ว่ามากๆ
เออดูไม่บ้าน
แอบดู
เออดูเฮียต้อยประจำเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ๆนี่มาดู
อ่านะแล้วเราก็มาเร่งที่ กด เอ ยู เอ็กซ์ เอาเอาภาพมาแล้วขยายจากเครื่อง
อ่าอันนี้เข้าใจเนี่ยไม่ใช่ปัญหานี้ โอเค
นะ นี่เราก็ได้ภาพมาแล้ว
โอเค
ขยายจากเครื่อง
โอเคเอาเอา
อ่านะ
เอา
ต่อตามนั้นแหละ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กเอา เนี่ยจะยกไป
เสียบไปเลยใช่ไหม
เสียบไปเลยนี่สายสัญญาไม่ถอดยกลงกล่องแบบนี้ไปเลย
โอเค
เฮียต้อยคนเพชรบุรี
ครับ ว่าไงนะ
เฮียต้อยเป็นคนเพชรบุรี
เพชรบุรี
คนบางตะบูน ชุดสอง คนบางตะบูน
นี่ก็มันมันเขตตัวเขตแต่นี่ผมอยู่เขตสมุทรสงครามกับเขตดำเนินไง
อ่า
ข้ามคลองไปก็ดำเนินแล้ว
ไปไปไป
อ๋อตรงนั้นเหรอ
ไปเขตราชบุรี
เออเลยลงเทพไปหน่อยเนี่ย
สองหมื่นสองเก้าร้อย
เออ
สายทีวีเส้นหนึ่งแล้วก็ สายห้าเมตรสี่เส้น
โอเค